แล้วก็ต่างเด็ก
อ่าน่ะ
กังฟูเป็นอะไร
กล้อง
กล้อง
อ่ะลองดูกอง โอ้เร็วเกิน อันนี้ตีแล้วไอ้กองวัดหรือเปล่าเนี่ย
ลงทุนครับ ลงทุนแบบแบบใหม่ครับ
ลงศูนย์ไปเลย
เขาเปิดแล้ว
เราเล่นก่อนแล้วเขายังไม่เปิดใช่ไหม
เสร็จแล้ว เออเสร็จแล้วเบก เดี๋ยวซื้อของรอ
เจอยัง ซ่อนไว้ในน้ำอ่ะ
ของเขาคุณจะถ่ายเดี๋ยวเขาไปกิน อันนั้นจะบาทครับแม่มาหาครับ
เจอยัง
แม่ครับแม่ครับ ได้ครับ ได้ครับ
เอาไปไว้ไหนวะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยวมาสั่นเลย
ไม่เคยไลฟ์ เฟซบุ๊ก สักทีครับ
ฮะ
เพิ่งไลฟ์แฟนเพจนะครับ
เจอยังต้องใส่น้ำตัว
นี่น้องๆเด็กๆกำลังเล่นน้ำนะครับ
ที่ที่อันตรายคือที่ที่
แสดงเสร็จ เมื่อคืนเมื่อเช้านี้นะครับ
คือที่ที่
นี่น้องกังฟูกังฟูรายงานตัวนะลูกชื่ออะไรลูก
สวัสดีครับผมน้องกับคุณนัทภูมิครับ อาอายุสิบเอ็ดปีมาจากจังหวัดหนองบัวลำพูครับผมฝากพ่อแม่ติดตามผลน้ำเนียนะครับผมขอบคุณครับ
หมอลำเสียงไม่หกใช่ไหมลูก
ครับผมตอนนี้ผมหนาวมากเลยครับ
มาตามเนาะ อยู่บนปาดเด็ก หาแล้วนะไม่มี
ก็มีน้องวีต้า ปวีธิดานะครับ
นะ
แล้วก็น้องนาวาฟ้าสกลนะครับ เสียงไม่หกครับ อันนี้น้องนาวานะครับ นี่น้องเบคอะไรงานต้นนะลูก
สวัสดีครับน้องเบคครับ สวัสดีครับ ให้ว่าวน้ำแหน่สวัสดีครับ น้องนางบาฟ้าสกุลครับ แว่นหายไปไหนวะ
ไม่หาหรอก
น้องอากินอะไรลูก
กินโจ๊กครับผม
โจ๊ก กินโจ๊กครับ
โจ๊กแต่เช้า
กินโจ๊กแต่เช้า
จะได้ ซื่นเลย
ชัดเจนน้องกีต้ากินอะไรลูก กีต้ากินไหมลูก
กินอยู่
นาวาลูก ไปกินโจ๊กกับ กับเพื่อนเร็วลูก ลองท้องไปเร็ว
ฟูเท่าไหร่
เร็วโจ๊กเลยเร็ว
เอาฟูเท่าไหร่ก็เท่าไหร่
พี่หงหิวข้าวไหม
เร็วโจ๊ก
ลงชื่อลุงใหญ่ไปเลยลูก
เอาโจ๊กนะลูก
เดี๋ยวลุงใหญ่ พี่แป๋วพี่แป๋ว
มีโจกบ่ครับ
ดูห้องหนึ่งศูนย์ห้าหน่อย
มีโจกบ่ครับ
เออ
เอาโจ๊ก
อายไปสละ
เขียวกับมาม่า
เอาโจ๊กครับพูดเพราะๆลูก
อาย ลงชื่อลุงใหญ่ไปเลยเดี๋ยวลุงใหญ่มาจ่าย
เอาโจ๊กสีเขียวครับ เท่าไหร่ครับโจ๊กสีเขียว
ได้ยิน
แล้วก็เอามาม่าอีก
จะได้ยินปะ ลงชื่อลุงใหญ่ไปเลยลูกเดี๋ยวลุงใหญ่มาจ่าย
เอาไปไว้นู่นนะ
ลงชื่อลุงใหญ่ไปเลยเดี๋ยวลุงใหญ่มาจ่าย อาย
ลุงใหญ่คะ หนูจะบอกเลยนะคะย่า
ว่า
ถ้าหนูจะขอเงินลุงใหญ่ไปซื้อแค่อาหารหมาลุงใหญ่ยังไม่ให้เลยค่ะ
ลุง
นี่ยานุครับดูแลเด็กๆครับ
ลุงใหญ่ ลุงใหญ่ลุงใหญ่ชัวร์อยู่แล้ววันนี้ลุงใหญ่ได้คนเยอะไง
ยานุนอนแล้วยังครับ
นอนแล้วครับ
นอนแล้ว
ลุงใหญ่ได้เงินเยอะเมื่อคืนนี่คนเยอะ คือไปไทยทั้งหลังกัน
<laughs> สวัสดีหกสิบสามคนนะครับ ไม่ได้ไลฟ์เพจนานแล้วครับผม สวัสดีครับ สวัสดีเจ็ดสิบนะครับผม ตอนนี้เป็นเวลาแปดโมงเก้านาทีครับ น้องๆแสดงเสร็จ แสดงเสร็จกี่โมง น้องกังฟู ลงกี่โมง สวัสดีแปดสิบคนดูครับ
อ่า
ลงห้านกี่โมงครับลูก
มาถึงนี่เจ็ดโมงน่าจะลงห้านหกโมงครับหกโมงครึ่งครับ
อ๋อ วันนี้แสดงที่ไหนลูก
อ่าศรีบุญเรียงครับ
วัน วันนี้ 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 ล่าสุดวันนี้ วันนี้ตอนเย็น แสดงที่ไหนลูก
อำเภอเอราวัณ
อ่า เอราวัณครับ
อำเภอเอราวัณ จังหวัดเลยใช่ไหมครับ
ครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ค่ะหมอลำกินตา
เอ๊ะคือไม่ได้อาบน้ำแต่เนาะ
หมอลำกินตา
<laughs> เนี่ย สวัสดีร้อยคนดูนะครับ อันนี้ยานุนะครับ
โอเคได้อยู่ครับ
อันนี้หัวหน้าแก๊งครับ ยานุหัวหน้าแก๊ง
โอ้แต่แสดงด้วยกันเลยมันนี่
ว้ายใส่เสื้อแดงคือกันจ้อย
สวัสดีร้อยคนดูครับ นี่ยานะครับ ยานุครับผม อันนี้พี่บอยคร
สวัสดีคัรับ
บ พี่บอยครับผม พ่อน้องเบคครับ
ร้อน เออวัดอะไรลูก เออ
ไปเขียนอะไรลูกทีหลังสกปรกอย่าไปเขียนเด้อพี่ว่า
มันล้างออกอยู่ใช้ปากกาเขียนคิ้ว
สวัสดีร้อยยี่สิบสองคนดูครับ เออคนดูเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
เอาไม่ซื้อข้าวเหรอ
จะพาไป ดูนางเอกครับผม นางเอกน้อย นางเอกน้อยทั้งสองคนครับเด็กๆไม่ง่วงกันเลยครับ
เอาน้ำแม่เด้อ
ง่วงไหมลูกเขาถามง่วงไหม
ไม่ค่ะ
ไม่ง่วงเหรอไม่ วีต้าน้องเอานั่นน่ะเอามาเขียนตาดำๆไม่ง่วงเลยค่ะไม่ไม่ง่วงเลยค่ะ เฮ้ย
นี่ไงมันดูดแล้ว
สวัสดีร้อยสามสิบหกคนดูนะครับ ร้อยสามสิบหกคนดูนะครับนี่นะครับร้อยสี่สิบเอ็ดคนดูครับผม นี่น้อง อ๊ะอายครับผม
อย่างนี้
คนนั้น
สวัสดีครับ ฝากเคาะหัวใจนะครับผม
โอ้มาก
น้องอายกำลังสวัสดีร้อยห้าสิบคนดูครับโอ้
พ่อ
ไม่เคยไม่ได้ไลฟ์ช่องเพจนานนะครับผม คนเยอะเหมือนกันครับสวัสดีครับ สวัสดีจ้าแม่ คอมเมนต์ คอมเมนต์มาถามพูดคุยกับน้องได้นะครับ นี่นะครับน้องวิต้าน้องวิต้านี่เสียงดีมากนะครับผมกับน้องอายนี่เสียงดีมากครับ อาอายกินข้าวด้วยนะลูกครับน้องอายกำลังกินข้าวครับนี่นะครับร้อยเจ็ดสิบคนดูสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ร้อยเจ็ดสิบเอ็ดแล้วลูกให้ดันไปดันไปไม่ได้เลยนานดันไปสักสองร้อยวันนี้ แม่น้องวิต้าอยู่ไหมน้องน้องแม่แม่วิต้าให้ถ่ายรูปถ่ายคลิปให้ถ่ายให้แล้วนะครับคุณแม่ สวัสดีค่ะครับผม ตอนนี้เราอยู่ที่ จังหวัด
เสียงยังจุกมัน
หนองบัวลำพูครับผมอยู่ที่โรงแรมนะครับ อาอายสิมักเนาะ อันนี้พี่ผู้จัดการเนี่ยสวัสดีครับ น้องนาวาครับผมสองร้อยคนดูแล้วครับ อันนี้พี่บุ๋มนะครับผู้ดูแลน้องอาอายนะครับผมนี่นะครับพี่บุ๋ม
สภาพสภาพเมื่อคืน
พี่บุ๋มยังเฝ้าเด็กยังไม่นอนเลย
นั่งเฝ้าเด็กๆอยู่
โอ้ นี่นะครับผู้ดูแลน้องอาอายนะครับ ดีลานะครับเดี๋ยวไปบอกแม่แม่มาดูก่อนนะอายได้เลยจ้าน้องนาวาก็เสียงดีครับขอบคุณนะครับผมติชมได้นะครับผม
ไปไปสิบอกเขาตั้งวิธีใช่ไหม
งานลุงใหญ่เหรอ
งานลุงตัวเนาะปุ่นพ่อสูงมันนอนอยู่มันสิไปบอกเขาตั้งอยู่
เขาเก็บในเวทียังไม่เสร็จ เอามาตั้งแต่นาน
อยู่ค่ะพ่อ เอ้าเนี่ยน้อง
อร่อยไหม
น้องน้องวีต้าแม่ดูอยู่เนี่ยลูก
มันคืออะไรอ่ะ
แม่บอกว่า <laughs> เส้นมันเปื่อยหรือยังลูก <laughs> สองร้อยสิบสามคนดูครับสวัสดีครับ
วิต้ามันอร่อยไหม
ส่งดาวได้นะครับผม เป็นกำลังใจนะครับ
แซ่บ แซ่บด้วยนั่น
ปกติธรรมดาเลยครับธรรมดา
น้องสู้กันมาก น้องเก่งกันมากเลยคุณแม่ยังไม่นอนกันเลยครับผม แต่เดี๋ยวก็ต้องอีกสักหน่อยก็ต้องไปพักผ่อนแล้วครับผม น้องนาวาก็รอเสียงดีมากครับ คุณพ่อขอบคุณนะครับ เป็นกำลังใจให้แก๊งอนุบาลเสียงวิหคด้วยนะครับผม อันนี้หัวหน้าแก๊งนะครับผม อันนี้หัวหน้าแก๊งนะครับ น้องอายหัวหน้าแก๊งนะครับ
อันนี้หัวหน้ารองค่ะ
แล้วนี่อันนี้หัวหน้ารองครับผม ครับผม